สวัสดีครับวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ เขตหนองจอก บ้านนอกกรุงเทพ มีภารกิจ
นั่นหนูอยู่ไปด้วย
เร่งด่วน ไม่ใช่ตามจับผู้ร้ายนะครับ ไปย้ายของช่วยลูกชาย ตรงนี้เราอยู่บนถนนรามคำแหงก็จะเลี้ยวเข้าข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนสุวินทวงศ์ ดอกไม้ยาคูโอ้ยไม่ใช่ นม เปรี้ยว บีทาเก้น โดนัท ของกินกลางทางของกินของกินตรงแยกไฟแดงไม่อดหรอกครับประเทศไทยเรา มีทุกที่ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน พอได้ขบได้เคี้ยวอยู่ครับประเทศไทยเรา สบายสบาย มีตังในกระเป๋าเป็นพอ จากมีนบุรีไปหนองจอกนี่ก็ ประมาณเท่าไหร่ สิบ สอง สิบสามกิโล โดยประมาณนะครับไม่แน่ใจ โดยประมาณโดยประมาณ ไม่ชัวร์ ก็จะ สิบสาม สิบสี่ประมาณประมาณนี้ สิบสาม สิบสี่กิโล เขตมีนบุรีไปหนองจอก เส้นทางตรงนี้คือ ถนนสามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่นี่ ต้นทางอยู่ที่ มีนบุรีปลายทางอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา แต่ช่วงนี้ คนพื้นเพแถวนี้ก็จะเรียกเป็นว่าถนนสุวินทวงศ์จนกว่าจะถึง ฉะเชิงเทราเลี้ยวซ้ายไปทาง พนมสารคามถึงจะเรียกเป็นถนนสามศูนย์สี่ แต่จริงๆแล้วสามศูนย์สี่ก็เริ่มจากมีนบุรีไปถึง จังหวัดนครราชสีมา ก็ ถือว่าเป็นถนนเส้นหนึ่งที่ ยาวพอสมควรไกลพอสมควร สามศูนย์สี่ นั่นครับเราก็กำลังจะเดินทางไป เขตหนองจอก ซึ่งถือว่า วันนี้ก็แต่เช้าแล้วครับฝนตกแต่เช้าเลย ไม่ทราบว่า วันอาทิตย์ที่สิบแปดนี่พื้นที่แถวอื่นมีฝนตกบ้างหรือเปล่า แต่สำหรับเขตมีนบุรีนี่ เอาแต่เช้าเลยวันนี้เล่นแต่เช้าเลย ครับ ข้างในก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าแสง แสงแสงไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ วันนี้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้างในนี่ก็จะมืดๆหน่อย ก็ ขออภัย เราก็จะสลับสับเปลี่ยนระหว่างห้องโดยสารกับภายนอก กับถนนเป็นระยะเป็นระยะช่วงๆไป ก็บางทีก็ คือก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะนะเพราะว่าถนนก็คือถนนนะ มันก็ มันไม่มีอะไรที่จะต้องพูดให้ฟังมากมายก็แค่แนะนำว่าถนนเส้นนี้เป็น ถนนอะไรเท่านั้นแหละครับ วินเซอร์ พาร์คแอนด์กอล์ฟ อืม เดี๋ยวเราสลับไปดู ข้างหน้ากันบ้างนะครับเพราะว่าก็ เพราะว่าแสงแสงแสงข้างในห้อง ห้องโดยสารไม่ค่อยดีเลย โอเคนะครับ อืม ก็บ่อยู่ไกลปานใดมันอยู่ แค่ลำลูกกานี่ ก็เลยมาได้ง่ายแหน่ โอ้บ่แม่นปานใดอยู่ไอ้ อยู่ตรงไหนลืมไป
คือว่าลำลูกกาเพราะมันหม้องพักมันก็อยู่พู้นตั่ว
อยู่ เอออยู่อั่น หม้องเก่ามันเฮ็ดงานอยู่ลำลูกกาซื่อใด
ทำงานมันเออมันทำงานมันซื่อซื่อ
อืม ไกลดอกขี่รถมาคราวเดียว
มันหยุดบ่เท่าใดดอก
อืม
กระซอกกระแซะแค่บักหมา
เดี๋ยวสิได้แซมเอาอีแซมมันอยู่มื้อนี้ มึงเอาเสื้อผ้ามานำบ่มื้อนี้สิได้ถามอยู่
โอ้ลุงก็ได้เนาะโอ้ลุงแหม เอาดอกลุง เดี๋ยวนางหน่อยมาก่อนหมู่เลยเว้ยไปโพสต์ ยายหน่อยมาก่อนหมู่เลย ปีนหน้าปีนหลัง เอาสองลูกมารวมกันสองวัดมารวมกันเด้ ภาพออกมาสวยๆตัวนั้นเป็นรูปรูปงูแผง เนี่ยสวยสีเขียวสีฟ้าสีม่วงมีสามภาพ
คืนฝันเห็นงูอยู่เลยคืน
เอาไปหนีโพดมั้ง
นะ
เอาไปหนีนะ
นี่แล้วฝันเห็น
ไปหนีมันมีแต่มันพญานาคนั้น
มาฝันเห็นลูกลูกหลานพญานาคอยู่
อืม
กัดคนอีกต่างหากซะแหมสิไปจับมันงูนั่นแม่งู อ่าเป็นงูเขาเอิ้นว่างูแอฟริกาเป็นอิหยังเขาเรียก พิษร้ายแรงที่สุดในโลก ยี่สิบสองวิอะบอกว่าอย่าแล่นอย่าแล่นว่าหมอนั่นตายซ้ำอยู่ในฝัน
อืม
กำหัวมันบัดทีนี้มันกำกำบ่ได้ กำบ่ได้หม้องคอมันนะ บัดทีนี้มันเลยแว้งกัดบาดนี้กัดเข้านี่กัดเข้าง่ามือนี่ เลือดสาดวะ ขนาดอยู่ในฝันเดะนี่ เลือดสาด เอิ้นหามอไซค์คันใดก็บ่จอด มันแล่นบัดนี้แล่นก้อมๆๆๆเข้าไป ตัวโดดดื้อโดดตึมเนาะ
เคยบอกชุดเขียว เคยบอกชุดเขียวข่อยลง จะลงมาลง
ลูกหลาน พญานาค
เที่ยวดูไรเป็นไก่เลย ส่วนหนึ่งอีน้อยๆมันพาข่อยเข้าทั้งพูนแล้วก็มา มาส่งกางเกงในทั้งพูนแล้วก็เลยมาบ้านเขาบอกบ่อย
อืม
ตรงพูนน่ะทั้งที่เจ้าขาพาจาหงเขาน่ะ
โอ้
เออ ไปแวะส่งเกงในสองหม่อง แล้วมาเอาห้าปักหมาน้อย
อืม
โอ้ยเมียวะเกือบตาย รถกระติดเด็บวันเนี่ยทั้งนั้นน่ะ พาปักน้อยๆไปพ่อมวนนั้น เป็นโกดังเป็นโกดังคล้ายๆแบบ รับคนต่างด้าวแล้วบ่บ่บ่เปิดให้ไปไสนะ อัน พอโทรหาโทรแชตหามัน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ